แปด พาหิติกสูตร ว่าด้วยการถวายผ้าพาหิติกา พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสนทนาธรรมกับพระอานนท์ สามร้อยห้าสิบแปด ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้นเวลาเช้า ท่านพระอานนท์ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถี เที่ยวบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีแล้ว กลับจากบิณฑบาตภายหลังฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ได้เข้าไปยังบุพารามปราสาทของนางวิสาขามิคารมาตา เพื่อพักกลางวัน สมัยนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จขึ้นช้าง เอกบุญทริก ออกจากกรุงสาวัตถีแต่ยังวัน ทอดพระเนตรเห็นท่านพระอานนท์กำลังเดินมาแต่ไกล ได้รับสั่งเรียกอำมาตย์ชื่อสิริวัฒน์มาตรัสว่า สิริวัฒน์เพื่อนรัก นั่นพระคุณเจ้าอานนท์ใช่หรือไม่ สิริวัฒน์อำมาตย์กราบทูลว่าใช่พระเจ้าข้า นั่นพระคุณเจ้าอานนท์ ลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลรับสั่งเรียกชายคนหนึ่งมาตรัสว่า มาเถิดพ่อยอดชาย เธอจงเข้าไปหาพระคุณเจ้าอานนท์ถึงที่อยู่ แล้วกราบเท้าทั้งสอง ของพระคุณเจ้าอานนท์ด้วยเสียงเกล้า ตามคำของเราว่าพระคุณเจ้า พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกราบเท้าทั้งสองของพระคุณเจ้าอานนท์ด้วยเสียงเกล้า และจงเรียนท่านอย่างนี้ว่า พระคุณเจ้า ได้ยินว่าถ้าพระคุณเจ้าอานนท์ไม่มีกิจรีบด่วนอะไร ขอพระคุณเจ้าอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์รออยู่สักครู่หนึ่งเถิด ชายคนนั้นทูลรับสนองพระราชดำรัสแล้ว จึงเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ กราบท่านพระอานนท์แล้วได้ยืนอยู่ณที่สมควร ได้กราบเรียนท่านพระอานนท์ว่า พระคุณเจ้า พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกราบเท้าทั้งสองของพระคุณเจ้าอานนท์ ด้วยพระเศียรเกล้า และรับสั่งมาอย่างนี้ว่า ได้ยินว่าพระคุณเจ้าอานนท์ไม่มีกิจรีบด่วนอะไร ขอพระคุณเจ้าอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์ รออยู่สักครู่หนึ่งเถิด ท่านพระอานนท์รับนิมนต์โดยดุษณีภาพ ลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จไปจนสุดทางที่ช้างทรงจะไปได้แล้วลงจากช้างทรง เสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระบาท เข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ ทรงกราบและประทับยืนณที่สมควร ได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า พระคุณเจ้า ถ้าพระคุณเจ้าอานนท์ไม่มีกิจรีบด่วนอะไร ขอโอกาสเถิด ขอพระคุณเจ้าอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์ ไปยังฝั่งแม่น้ำอจิรวดีเถิด ท่านพระอานนท์รับนิมนต์โดยดุษณีภาพ สมาจารสาม สามร้อยห้าสิบเก้า ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์ได้เข้าไปยังฝั่งแม่น้ำอจิรวดี แล้วนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้แล้ว ที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ลำดับนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จไปจนสุดทางที่ช้างทรงจะไปได้แล้ว ลงจากหลังช้างทรง เสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระบาท เข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ ทรงกราบและประทับยืนอยู่ณที่สมควร ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าอานนท์จงนั่งบนเครื่องลาดไม้นี้เถิด ท่านพระอานนท์ทูลว่าอย่าเลยมหาบพิตร เชิญพระองค์ประทับนั่งเถิด อาตมาภาพนั่งบนอาสนะของอาตมาภาพอยู่แล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศล จึงประทับนั่งบนที่ประทับที่ปูลาดไว้แล้ว ได้ตรัสถามพระอานนท์ว่า พระคุณเจ้าอานนท์ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ทรงประพฤติกายสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้ง พึงติเตียนบ้างหรือหนอ ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่ามหาบพิตร พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นไม่ทรงประพฤติกายสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้รู้แจ้งพึงติเตียนเลย ขอถวายพระพร พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสว่าพระคุณเจ้าน่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ ข้อความที่พวกโยมไม่สามารถทำให้บริบูรณ์ด้วยการตั้งปัญหา พระคุณเจ้าอานนท์ทำให้บริบูรณ์ได้ด้วยการแก้ปัญหา ชนเหล่าใดเป็นคนพาล ไม่ฉลาดไม่ใคร่ครวญ ไม่พิจารณาแล้วยังกล่าวคุณหรือโทษของชนเหล่าอื่นได้ พวกโยมไม่ยึดถือการกล่าวคุณหรือโทษของชนเหล่านั้น โดยความเป็นสาระ พระคุณเจ้าส่วนชนเหล่าใดเป็นบัณฑิต เป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลม มีปัญญาใคร่ครวญพิจารณาแล้ว กล่าวคุณหรือโทษของชนเหล่าอื่น พวกโยมย่อมยึดถือการกล่าวคุณหรือโทษของชนเหล่านั้นโดยความเป็นสรณะ สามร้อยหกสิบ กายสมาจารที่สมณพราหมณ์ผู้รู้แจ้งพึงติเตียนเป็นอย่างไร ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่า มหาบพิตร กายสมาจารที่เป็นอกุศลเป็นกายสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งพึงติเตียน ขอถวายพระพร พระคุณเจ้ากายสมาจารที่เป็นอกุศลเป็นอย่างไร กายสมาจารที่มีโทษ เป็นกายสมาจารที่เป็นอกุศล ขอถวายพระพรพระคุณเจ้า กายสมาจารที่มีโทษเป็นอย่างไร กายสมาจารที่มีความเบียดเบียน เป็นกายสมาจารที่มีโทษ ขอถวายพระพร พระคุณเจ้ากายสมาจารที่มีความเบียดเบียนเป็นอย่างไร กายสมาจารที่มีทุกข์เป็นวิบาก เป็นกายสมาจารที่มีความเบียดเบียน ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า กายสมาจารที่มีทุกข์เป็นวิบากเป็นอย่างไร กายสมาจารใด ย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง อกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญแก่กายสมาจารนั้น กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเสื่อม กายสมาจารเห็นปานนี้ สมณพราหมณ์ทั้งหลายเป็นผู้รู้แจ้ง พึงติเตียน ขอถวายพระพร พระคุณเจ้าวจีสมาจาร มโนสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้รู้แจ้งพึงติเตียนเป็นอย่างไร มโนสมาจารที่เป็นอกุศล เป็นมโนสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายเป็นผู้รู้แจ้ง พึงติเตียน ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า มโนสมาจารเป็นอกุศลเป็นอย่างไร มโนสมาจารที่มีโทษเป็นมโนสมาจารที่เป็นอกุศล ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า มโนสมาจารที่มีโทษเป็นอย่างไร มโนสมาจารที่มีความเบียดเบียน เป็นมโนสมาจารที่มีโทษขอถวายพระพร พระคุณเจ้า มโนสมาจารที่มีความเบียดเบียนเป็นอย่างไร มโนสมาจารที่มีทุกข์เป็นวิบาก เป็นมโนสมาจารที่มีความเบียดเบียน ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า มโนสมาจารที่มีทุกข์เป็นวิบากเป็นอย่างไร มโนสมาจารใดย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง อกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญแก่มโนสมาจารนั้น กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเสื่อม มโนสมาจารเห็นปานนี้ สมณพราหมณ์ทั้งหลายเป็นผู้รู้แจ้ง พึงติเตียน ขอถวายพระพร พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสถามว่า พระคุณเจ้า พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ทรงสรรเสริญการละอกุศลธรรมทุกอย่างหรือ ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่า มหาบพิตร พระตถาคตทรงละอกุศลธรรมได้ทุกอย่าง ทรงประกอบด้วยกุศลธรรม ขอถวายพระพร สามร้อยหกสิบเอ็ด พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสถามว่า พระคุณเจ้า กายสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้ง ไม่พึงติเตียนเป็นอย่างไร กายสมาจารที่ไม่มีโทษ เป็นกายสมาจารที่เป็นกุศล ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า กายสมาจารที่ไม่มีโทษเป็นอย่างไร กายสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียน เป็นกายสมาจารที่ไม่มีโทษ ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า กายสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียนเป็นอย่างไร กายสมาจารที่มีสุขเป็นวิบาก เป็นกายสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียน ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า กายสมาจารที่มีสุขเป็นวิบากเป็นอย่างไร กายสมาจารใดย่อมเป็นไปเพื่อไม่เบียดเบียนตนเองบ้าง เพื่อไม่เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เพื่อไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง อกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเสื่อมจากกายสมาจารนั้น กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญแก่กายสมาจารนั้น กายสมาจารเห็นปานนี้ สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้ง ไม่พึงติเตียน ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า วจีสมาจาร มโนสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายเป็นผู้รู้แจ้ง ไม่พึงติเตียนเป็นอย่างไร มโนสมาจารที่เป็นกุศล เป็นมโนสมาจารที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งไม่พึงติเตียน ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า มโนสมาจารที่เป็นกุศล เป็นอย่างไร มโนสมาจารที่ไม่มีโทษเป็นมโนสมาจารที่เป็นกุศล ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า มโนสมาจารที่ไม่มีโทษเป็นอย่างไร มโนสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียนเป็นมโนสมาจารที่ไม่มีโทษ ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า มโนสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียนเป็นอย่างไร มโนสมาจารที่เป็นสุข เป็นวิบาก เป็นมโนสมาจารที่ไม่มีความเบียดเบียน ขอถวายพระพร พระคุณเจ้า มโนสมาจารที่มีสุขเป็นวิบากเป็นอย่างไร มโนสมาจารใดย่อมเป็นไปเพื่อไม่เบียดเบียนตนเองบ้าง เพื่อไม่เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เพื่อไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง อกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเสื่อมจากมโนสมาจารนั้น กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญ มโนสมาจารเห็นปานนี้ สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้รู้แจ้งไม่พึงติเตียนขอถวายพระพร พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสถามว่าพระคุณเจ้า พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ทรงสรรเสริญการเข้าถึงกุศลธรรมทุกอย่างหรือ ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่า มหาบพิตร ตถาคตทรงละอกุศลธรรมได้ทุกอย่าง ทรงประกอบกุศลธรรม ขอถวายพระพร พระเจ้าปเสนทิโกศลถวายผ้าพาหิติกา สามร้อยหกสิบสอง พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสว่า พระคุณเจ้า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ พระคุณเจ้าอานนท์กล่าวภาษิตนี้ดีเหลือเกิน พวกโยมมีใจชื่นชมยินดีด้วยภาษิตของพระคุณเจ้าอานนท์นี้ พวกโยมมีใจชื่นชมยินดีด้วยภาษิตของพระคุณเจ้าอานนท์อย่างนี้ ถ้าช้างแก้วสมควรแก่พระคุณเจ้าอานนท์ แม้ช้างแก้วพวกโยมก็สมควรถวายแก่พระคุณเจ้าอานนท์ ถ้าม้าแก้วสมควรแก่พระคุณเจ้าอานนท์ แม้ม้าแก้วพวกโยมก็สมควรถวายแก่พระคุณเจ้าอานนท์ ถ้าบ้านสวยสมควรแก่พระคุณเจ้าอานนท์ แม้บ้านสวยพวกโยมก็สมควรถวายแก่พระคุณเจ้าอานนท์ แต่พวกโยมรู้อยู่ว่า นั่นไม่สมควรแก่พระคุณเจ้าอานนท์เลย พระคุณเจ้า ผ้าพาหิติกา ผืนนี้ยาวสิบหกศอกถ้วน กว้างแปดศอกถ้วน พระเจ้าแผ่นดินมคธ พระนามว่าอชาตศัตรูเวเทหิบุตร ทรงใส่ในคันฉัตร ส่งมาประทานแก่โยม ขอพระคุณเจ้าอานนท์โปรดอนุเคราะห์รับผ้าหิติกานี้ไว้เถิด ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่า อย่าเลยมหาบพิตร ไตรจีวรอาตมาภาพมีครบแล้ว ขอถวายพระพร พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสว่า พระคุณเจ้า แม่น้ำอิจิรวดีนี้ พระคุณเจ้าอานนท์และพวกโยมเห็นแล้ว มหาเมฆยังฝนให้ตกบนภูเขา ภายหลังแม่น้ำอจิรวดีนี้ย่อมไหลเอ่อล้นฝั่งทั้งสองฉันใด ท่านพระอานนท์ก็ฉันนั้นเหมือนกัน จักทำไตรจีวรของตนด้วยผ้าพาหิติกานี้ และจักแบ่งไตรจีวรเท่ากับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย เมื่อเป็นอย่างนี้ ทักษิณาของพวกโยมคงจักแผ่ไปดุจแม่น้ำเอ่อล้นฝั่ง พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าอานนท์โปรดรับผ้าพาหิติกาเถิด ท่านพระอานนท์รับผ้าพาหิติกาแล้ว ลำดับนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า พระคุณเจ้า เอาเถิดบัดนี้ พวกโยมขอลากลับเพราะมีกิจหน้าที่จะต้องทำอีกมาก ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่า มหาบพิตร ขอพระองค์ทรงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด ต่อจากนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงชื่นชมยินดีภาสิทธิ์ของพระอานนท์แล้ว เสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับ กราบท่านพระอานนท์ ทรงกระทำประทักษิณแล้วเสด็จจากไป สามร้อยหกสิบสาม ครั้งนั้นเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จจากไปไม่นาน ท่านพระอานนท์ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลเรื่อง การสนทนาปราศัยกับพระเจ้าปเสนทิโกศลทั้งหมด แด่พระผู้มีพระภาค และได้ถวายผ้าพาหิติกานั้นแด่พระผู้มีพระภาค ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เป็นลาภของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงได้ดีแล้ว ที่เท้าเธอได้ทรงพบอานนท์ และได้ประทับนั่งใกล้อานนท์ พระผู้มีพระภาคตรัสภาสิทธินี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมยินดีภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล พาหิติกสูตรที่แปดจบ